มันคือเกษตรกรยามวิกาลยายพินอยากจะบอกว่า การปลูก ทำเกษตรไม่จำเป็นว่าจะต้อง ทำแต่กลางวันอย่างเดียวสำหรับเพื่อนๆยายพินที่คิดจะลาออกจากงานมาทำเกษตรนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าลาออกแล้วมาทำเกษตรได้เลยนะจ๊ะ เพื่อนๆต้องเตรียมตัวเตรียมพื้นฐานก่อนนะจ๊ะ อันนี้คืออะไรนี่คืออ่างบอนยายพินที่ทำเมื่อวานเนี้ย เห็นไหมยายพินไปซื้อพลาสติกมาปูแล้วเดี๋ยวยายพินจะให้ดูพลาสติกนะจ๊ะ ให้ดูเฉยๆว่าการทำงานกลางคืนก็ทำได้เห็นไหม เกษตรกร การเป็นเกษตรกรมันก็ดีอย่างนี้แหละ อันนี้ยายพินใส่ไอ้นี่ไว้นะเนี่ย เพิ่งจะไปซื้อผ้าเมื่อตอนบ่ายนี่รอตาแดงกลับมาช่วยพอดีตาแดงกลับเย็นจ้ะ บอนแดงแรงกว่าใครยายพินเก็บไว้ในไอ้นี่เนาะ แต่นี้เมื่อวานยายพินทำท่าไอ้นี่ไว้ใช่ไหมเตรียมที่ไว้ใช่ไหมจ๊ะ นี่จ้ะ อันนี้เลย น้ำอมตะ น้ำอมตะยายพินเตรียมไว้ไม่ต้องโอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่น้ำเปียกยายพิน น้ำอมตะคือน้ำอะไรน้ำแช่ขี้วัวจ้ะ ยายพินเอาขี้วัวแช่ไว้เมื่อวานนี้เดี๋ยวขอวางโทรศัพท์ก่อนเนาะ นี่จ้ะหลังจากที่เอาน้ำใส่แล้วก็น้ำขี้วัวใส่นะจ๊ะโอ้สายยางยายพินมันขาดยายพินเลยตัดซะ ไม่ถึงอันนั้นเลย เปิดน้ำไว้ก่อนเนาะ นี่จ้ะเดี๋ยวน้ำมันจะหกนะ ยายพินพาไปดูใกล้ๆเนี่ย สำหรับเพื่อนๆยายพินที่คิดว่าการเลี้ยงบอนมันเป็นการได้เงินง่ายๆมันไม่ใช่นะจ๊ะ ยายพินทำทั้งวันเลยนะเนี่ย นี่พลาสติกสีดำ ไปบอกเขาว่าเป็นพลาสติกปูบ่อปลาจ้ะปูรองบ่อปลาเนี่ย ขี้วัวน้ำขี้วัว บอนแดงแรงกว่าใครขนาดกลางคืนยังแดงเลยเห็นไหมจ๊ะ ยายพินจะพาไปดูพลาสติกเนาะ ถามว่าทำไมยายพินทำคลิปกลางคืนทำคลิปกลางคืนให้เพื่อเพื่อนๆรู้ว่าการเป็นเกษตรกรเนี่ยทำกลางคืนก็ได้จ้ะกลางวันก็ได้ สำหรับเพื่อนๆที่จะลาออกจากงานมาทำเกษตรอย่างเดียวอะ ถ้าเพื่อนๆลาออกแล้วมาทำเกษตรเลยเพื่อนๆจะอยู่ไม่ได้นะจ๊ะ รายได้มันจะยังไม่มีจากปี2ปีแรกเพื่อนๆต้องตั้งหลักก่อน ปูพื้นฐานของเราไว้ก่อนจ้ะ แล้วเราค่อยจะมาเก็บผลประโยชน์ทีหลังจ้ะ นี่ลิงน้อยของยายพิน นะไป ยายพินพาไปดูพลาสติกที่ยายพินไปซื้อมานะจ๊ะ นะจ๊ะ เดี๋ยวพาดูบอนแดงแรงกับใครวันนี้
แม่เองอ่ะแม่ดมยาดม
ยายพินได้บอนมา2ต้น สวยมาก
มันเหม็นติดทนมากเลยนะ
<laughs> รักใคร รักใครที่สุด
ขอ
รักใครที่สุด
คุณยาย
ที่สุดในอะไร รักยายที่สุดในจักรวาลดูเวลายายพินทำงานนะมันน่ารักอย่างเงี้ยทั้งหมาทั้งหลาน
น้อยอยากตาแต่คุณยายไป
จ้ะ ค่ะแล้วพอยายให้ของต้องบอกว่าไง <laughs> บอกว่าไงยังไม่ได้บอกเลย บอกอย่าบอกยายจ๋าก่อนพอยายให้ของต้องบอกว่าไง ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยายพินให้ดูอันนี้ก่อน
ไม่แต่คุณตาหนูเอง
<laughs> เนี่ยรักวันยายวันนี้ยายพินได้บอนมา2ต้น อันนี้ปีกกินนารีอ่ะแดงจนม่วงเลยจ้ะยายพินก็เพิ่งเคยเห็นปีกกินนารีสีเนี้ย เห็นไหม เขารูปร่างเขาคล้ายกันมากเลยปีกกินนารีกับง้าวกวนอูเนี่ยแยกแยะกันยากมากเลยเนาะ เพื่อนๆดูนะ แต่ว่าปีกกินนารีลายจะสวยกว่าลายใบกระดูกใบจะสวยจ้ะ แต่ว่าง้าวกวนอูนะทรงเขาคล้ายกันเหมือนกันแต่ว่าง้าวกวนอูแดงอย่างเดียว ไม่ได้เส้นสี เนาะ สีแดงแรงกับใครมาเดี๋ยวยายพินจะพาดูอันนี้ พลาสติกที่ยายพินซื้อมา <laughs> เอ้ยมันน่ารักจริงโอ้โหเดี๋ยวจะไปจับกบเหรอลูก จะไปจับกบจับเขียดมาให้ยายใช่ไหม มินไปหยิบไม้พีให้ยายหน่อยสิลูก นู่นไงนู่นไงที่จักรลานอ่ะ นะที่จักรลานอ่ะไม้ทีที่เปน้องอ่ะ จ้ะนี่คือพลาสติกปูบ่อปลานะเม็ดละ40 บาทนะเดี๋ยวเจ๊พินจะ คลี่ให้ดู ใครมันเก่งที่สุดลูก น้อง อันนี้ไม้ทีนะไม้ทียาวเม็ดหนึ่งเนาะเดี๋ยวเจ๊พินจะวัดให้ดูนะ อันนี้เม็ดละ40 บาทจ้ะแต่ว่าเขาพับ2ชั้นนะเนี่ย เนี่ย พลาสติกที่ยายพินซื้อมาปูไอเนี่ย แต่ถ้าเป็นพลาสติกใสก็เม็ดละ40เหมือนกันจ้ะแต่ว่าจะเป็นชั้นเดียวแต่ถ้าเป็นพลาสติกสีดำมันจะเป็น2ชั้นเดี๋ยวเจ๊พิน เขียนก็ตะแดงบอกว่า ยาวเม็ด80ยายพินบอกว่าเม็ด80มันทบครึ่งเนี่ย นี่นะ วัดก่อนเนาะ นี่นะ1 เม็ด 1 เม็ดตรงนี้เนาะ1 เม็ดตรงนี้เดี๋ยวยายพินวัดตรงนี้มันสิจึ๊บ มันก็ยาว2 เมตรพอดีเลยจ้ะเนี่ย ความฟ้างของเขา2 เมตรนะจ๊ะเนี่ย แล้วตอนนี้ นี่ยายพินซื้อมา2 เมตรนะจ๊ะเนี่ย แล้วถามว่าความฟ้างหน้าฟ้างของเขาฟ้างเท่าไหร่เนี่ย สำหรับเพื่อนๆที่จะทำบ่อทำโครงสร้างอันเนี้ยนะ เพื่อนๆวัดซื้อ เอาแนวไว้นี่เลย ยึดจากพลาสติกอันเนี้ยนะจ๊ะเนี่ย เห็นไหม
ลูกสาวไม่ต้องไปมันมืดแล้ว
เดี๋ยวพิน ยายจ๋าเดี๋ยวยายจ๋าวัดหน่อยลูกยายจ๋าวัดนี่หน่อยจ้ะ เดี๋ยวพินวัดซิว่าตามยาวนี่ยาวเท่าไหร่จะได้รู้ว่าความฟ้างของผ้านี่คือเท่าไหร่
ขนฟืนแป๊บนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะนึ่งไก่ข้าวมืดลูก
เดี๋ยวยายอย่าจะเยอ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 ะนี่มันทบครึ่งเนาะเดี๋ยวก็จะได้รู้กันว่า
พ่อน่าจะเสร็จแล้วรอบสุดท้ายแล้วลูกฟืนรอบนี้
แหมดูหลานยายพินเนี่ยมันกึกกักกึกกัก
แค่นี้แล้วพอก็ได้
เอาพอปะล่ะ
ใช่เม็ด80ไหมนะ ยายพินก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันคือเม็ด80อันนี้คือ1 เม็ด อ๋อจึ๊บมันแค่สุดอันนี้นะเดี๋ยววัดอันนี้สิ ถอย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  อันนี้ จากตรงนี้ไป เอ้ยมันก็2 เมตร
นะ
อ๋อ
ตรงไหน
วัดแล้วเนาะ
หันออกทำไมลูก
ป้าพรุ่งนี้เราไหว้เจ้าเสร็จแล้วเรากลับมาบ้านก่อนไหม
นี่จ้ะยายพิน รู้แล้ว
ไปยาวเลย
ผ้าฟาง2 เมตร กว้าง2 เมตรนะหน้าฟางเนี่ย
จะไปก็ไปอีกแต่ว่าถ้ายาวแล้วก็นั่นบ่าย
เห็นไหมความฟางของผ้า 2 เมตรจ้ะไม่ใช่เม็ดเดียวนะที่เราไปซื้ออะ
เราจะทำไม
ซื้อมาฟาง2 เมตร
ต่อมาทำไม
โหแสดงว่า ถ้า อู้ จ๋า จ๋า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 พลาสติกดำนี่เขาทำซ้อน2 ชั้นเราจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้
ยุงกัด
แต่เขาซ้อน2 ชั้น ความฟ้างของผ้า2 เมตรจ้ะ
อันนี้รองเท้า
ก็เท่ากับ4 เมตรฟาง4 เมตรเราจะซื้อเท่าไหร่ก็โหอย่างนี้มันก็ประหยัดนะเนี่ยเนาะ
คุณยายนี่รองเท้าใคร
รองเท้าน้องจ้ะ
ไปก็ได้นะแม่ เราจะเล่นอะไรก็ไม่
เนี่ย
เท้าใครอ่ะ
ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเอาละ
เพื่อนๆดูนะจ๋า
ไม่ออกอะจะให้ทำยังไงอะ
เดี๋ยว ยายขี้ผ้าแป๊บหนึ่ง โอ้
ไม่เหรอ
ยาว4 เมตรกว้าง2 เมตรราคา80 บาท
อันนี้รองเท้าเขา อันนี้แหละท้าใครอ่ะ
ลองรอยเท้าน้องจ้ะ ยายพินซื้อมาหลายรอบแล้วแต่ไม่เคยลองวัดสักที วันนี้แหละเลยลองมาลองวัดดู แต่ถ้าเกิดเป็นสีขาวผ้าใสอย่างเงี้ยน่ะเขาจะไม่ทบสองชั้นนะมันจะเป็นชั้นเดียวจ้ะเม็ดละ40 บาทเหมือนกันนะอย่างที่ยายพินใช้อยู่เนี่ย เห็นไหม มันจะมืดหน่อยเนาะ ยายพินก็ไม่ได้ทำคลิปแต่ตอนกลางวันเนาะ ยายพินถึงบอกเกษตรกรนะคิดจะเป็นน่ะตามไหนก็เป็นได้จ้ะเนี่ย แต่ใครที่คิดว่าทำบอนสีแล้วมันจะรายได้ดีมันได้ไม่เหนื่อยไม่จริงนะจ๊ะ เพื่อจะได้มาเป็นตังค์น่ะ เหนื่อยนะจ๊ะ นะ หายสงสัยสักทีคุยกับตาแดงเมื่อกี้เนี่ย
มาอยู่กับยาย
จ้า น้องมาอยู่กับยายยายให้น้องเล่นด้วยน้องให้ยายเล่นด้วยแล้วงั้นเดี๋ยวยายพินจบคลิปก่อน
น้องขอเอาที่ให้มาเล่นกับน้อง
ได้จ้าได้จ้ายายไม่ว่าเอ้ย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 ดัดเด็ดเด็ดเด็ดของยายจ๋าทำไมอะน่ะ ยังไงขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน ยาว4 เมตรกว้าง2 เมตร80 บาท ไม่แพงอย่างที่คิดจ้ะ